As you understand from your brother's experience.
If you fail to fall in love with someone during your stay here, you'll turn into an animal.
ถ้าภายใน สี่สิบห้า วันผมไม่มีรักแท้นะฮะ เลือกจะเป็นหมา
วิคงจะเลือกเป็นนก สวยๆ สักตัวหนึ่งมั้ง
พี่ขอเป็นกระต่ายแล้วกันฮะ
แพนด้า
น่าจะเป็นหมาป่านะครับ หมาป่าน่าจะเหมาะกับผมที่สุดฮะ
หมาหัวเน่า มันมีพฤติกรรมที่ใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดแล้วอะ
นกมันสามารถไปไหนก็ได้มันอิสระมากๆอะไรเงี้ย
จะมีใครสักคนหนึ่งได้จากการเป็นกระต่ายตัวนั้นครับ
พอเป็นแพนด้าแล้วมันก็จะเป็นที่นิยมมีคนมาดู
ผมว่าเจ๋งมากเลยนะ คือมันชัดเจนดีนะ โสดเหงาเป็น lobster ไอตัวพล็อตเนี่ยมันน่าสนใจมากนะ แล้วมันก็อาจจะตอบโจทย์กับหลาย ๆ คนที่มองหาใครสักคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าดูกันแล้วก็เดินออกมาจากโรงก็เท่าที่ได้รับฟังมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจี๊ดมากสำหรับใครใครที่อยู่คนเดียวหรือว่ามองหาใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นหมาน่าจะ work ที่สุดฮะ
It's no coincidence that the targets are shaped like single people and not couples.
Did you catch rabbits? Catching a rabbit is difficult.
Thank you very much.
ผมว่าเป็นหนังที่มันกระตุ้นความคิดเรามากๆครับ แล้วก็คือชอบ detail ในหนังทุกอันเลยคอหนังไม่ควรพลาดเลยครับ เป็นหนังที่แบบโอ้โหไอเดียบรรเจิดมากๆเลยครับ
ประหลาดที่สุดเรื่องหนึ่งที่เขาที่เคยดูนะ <laughs> ไม่รู้คนคิดเนื้อเรื่องคิดออกมาได้ยังไงนะครับ ใครชอบหนังแปลกๆก็ก็มาดูนะครับ
มันเป็นหนังที่แบบจิกกัดนำเสนอแง่มุมของความรักได้ประหลาดมาก แต่ว่ามันน่าติดตามมากสมชื่อฮะว่าทำไมแบบคณะกรรมการเมืองคานถึงชอบหนังเรื่องนี้ คือมันแบบมันแปลกมันแตกต่าง
ระหว่างดูนึกถึงคนรู้จักหลายคนอยู่ตลอดเวลา ก็คือพูดถึงเรื่องคนการใช้ชีวิตของคนโสดนี่แต่ว่ามันเป็นมุมที่เราไม่เคยดูมาก่อนอะไรเงี้ยฮะ
ผมไม่เคยดูหนังแบบนี้ครับ วินาทีที่หนังจบนี่มันแบบว่ามันมันอึ้งมากครับมันมันแบบมันทึ่งกับความคิดคนทำมากครับ
เราเดาไม่ได้เลยว่ามันจะพัฒนาเรื่องไปทางไหน เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน เป็นหนังที่ประหลาดมากๆ เรื่องหนึ่งที่ดูสนุก
ตอนจบมัน strong มาก แล้วมันอีก สองสามวันหลังจากเนี้ยก็ยังจะคิดถึงถึง The Lobster อยู่เฮ้ยคือมันล้ำลึกมาก แล้วแบบชอบมากๆ ชอบมากเลยครับ
Have you thought of what animal you'd like to be if you end up alone?
Yes, a lobster.
A lobster is an excellent choice.
คือดูจบแล้วนี่ยกให้เป็นหนังโรแมนติกแห่งปีเลยนะครับ
เป็นหนังที่ดูแล้วสนุกคิดมากครับ